สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยที่จัดการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรและก็ประชาชนทั่วไปครับ ในช่วงนี้ที่เราได้ทราบข่าวโดยทั่วไปก็คือในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าพระสงฆ์ ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันเราคงได้ทราบข่าวอย่างนี้นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายไปแล้วแต่วิถีชีวิตของคนเรานะเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมาเหมือนเดิมนั้นก็คงจะยากเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เราจะได้ยินได้ทราบได้ฟังคำพูดคำหนึ่งว่าก็คือ New Normal วิถีชีวิตใหม่ การดำรงชีวิตใหม่ ตามที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข การสื่อสารก็เช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้โลกมันแคบลงแคบลงอย่างไรแคบลงจากที่เป็นโลกของ ไร้พรมแดน การสื่อสารที่ไร้พรมแดนครับวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของวิถีชีวิตใหม่ กับการเป็นอยู่ของคนไทยและชาวโลกครับ วันนี้ มีวิทยากรมาร่วมในรายการสองท่านด้วยกันครับท่านแรกท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ สำนักงาน บริหาร
ผู้อำนวยการส่วนวิชาการสถาบัน
ส่วนวิชาการสถาบันภาษา
ครับผม
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับท่านอาจารย์วิสิทธิ์กุลสิริปัญโยครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรครับ
ครับและท่านที่สองครับมาไกลแต่ว่ามาช่วยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้ครับท่านอาจารย์ดร.หทัยชนกโกมินทรชาติจากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อบอุ่นครับวันนี้อบอุ่นครับได้พบกับอาจารย์และเมื่อกี้ได้ฟังแล้วได้พูดคุยกันออกรสออกชาติผมก็เลยอิจฉาผมอยากจะคุยบ้าง เป็นยังไงบ้าง
<laughs>
จ้ะ
วันหนึ่งผมบอกว่าอย่างอาจารย์อยู่สถาบันภาษาใช่ไหม
ครับ
ภาษาอังกฤษ นี่ผมบอกผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ
อืม
ไม่รู้ทำไมไม่ชอบแต่ทุกวันนี้จำเป็นต้องใช้ก็ต้องพูด
ครับ
รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งเขาบอกตอนแรกๆที่จัดอะไรนะ จัดวิสาขบูชานานาชาติหรือที่นี่นะ
อ่า
จัดนะมีชาวต่างชาติมาเยอะอาจารย์เขารู้ไหมชาวต่าง
วิสาขบูชานานาชาติ
ทราบค่ะ
ชาติมาเยอะแล้วพูดแล้วมีอาจารย์ท่านหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งก็ถามว่าเขาจะบอกจะไปหอฉัน จะไปหอฉันภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ หอฉันอะหอฉันภาษาอังกฤษว่าไงอาจารย์
เหมือนโรงทานอาหาร
โรงทานอย่างเงี้ยค่ะเป็น cafeteria อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรงทานอาหารภาษา อ๋อครับ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ที่นี่ถ้าบอกว่า
เป็นโรงอาหารก็คือ cafeteria
my tower
หมายความ
<laughs> ใช่ครับมันมีป้ายแปะอยู่
อ๋อ
หอฉัน
โดยความไม่เข้าใจภาษา
ไม่เข้าใจ
อ๋อ
อังกฤษ
ภาษา
อ๋อ tower ก็คือหอ
อ่า
ใช่
ฉันก็คือ my
แล้ว
ใช่
โอ้โห very good เลยค่ะ
ก็บาง มีบางป้ายเขียนว่า my building นะ
อ๋อ my building
ไม่ นี่คือภาษาง่ายๆที่อาจารย์บอกว่า พูดอะไรก็ได้ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกใช่ไหม
ใช่
สามารถสื่อสารกันเข้าใจได้เนี่ยแค่
ใช่
New Normal นะอาจารย์นะ
<laughs> ครับ
เป็นวิถีชีวิตที่เข้าใจได้ถามสถาบันภาษาก่อนอาจารย์ไปอยู่กับกบกับเขียดจับกบจับเขียดฉันหรือเปล่า
อ่าก็มีบ้างครับผม
ตอนที่จัดรายการวิทยุเนี่ยอาจารย์ผมฟังอาจารย์นี่เสียงกบเสียงเขียดมันดังร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ที่บุรีรัมย์ใช่ไหมครับอาจารย์
<laughs> เออ ครับ ครับผมใช่ครับ
เอ๊ะคนบุรีรัมย์เป็นอย่างนี้เหรอ
ธรรมชาติครับธรรมชาติบำบัดครับผม
ครับ เป็นไงบ้างครับ
เออ ด้วยวัตถุประสงค์ว่าเราที่เราไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะเรามีวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือตอนนี้ตัวเองกำลังสร้างคุณงามความดีให้กับตนเองในชุมชนบ้านเกิด
ครับ ครับ
ด้วยวิธีการพัฒนาวัด แล้วก็สร้างศาสนสถานเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ฆราวาสญาติโยมที่เข้าวัดทำบุญ
ครับ
ในส่วนที่สองก็คือเราต้องการที่อยากจะ ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราได้ศึกษาเราเรียนมาเนี่ย
ตอนนี้คือมันเยอะแล้ว
มันเยอะแล้วมัน
ถ้าไม่ถ่ายออกนี่อัดอั้นตันใจใช่ไหม
<laughs> ก็คือเราเห็นวิถีชีวิตของชุมชนของเราเนี่ย
ครับ
ด้วยการหาเช้ากินค่ำหรือด้วยวิธีการต่างๆที่อาจจะไม่ดีนัก แล้วก็เลยแล้วช่วงในช่วงวิกฤตเช่นนี้เนี่ยมันสะท้อนปัญหาให้เห็นชัดเจนว่าการทำงานในกรุงเทพมหานครหรือเมืองหลวงใหญ่ๆต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการปิดตัวของโรงงานหรือการทำงานอาชีพปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันมีคนตกงานมากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อตกงานแล้วจะไปไหน
ครับ
ก็ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านไปอยู่ที่บ้านต้องถามต่อว่าอยู่แล้วทำอะไรต่อ
อืม
ด้วยเขาเรียกว่า ทรัพย์ในดินสินในน้ำที่เรามีอยู่ ในต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ เอ๊ะเรามีพื้นที่ มีนามีไร่มีสวนกันเนี่ยเราทำอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์มากขึ้น ก็เลย ลองลงทุนดูว่า
ครับ
เราจะทำตรงเนี้ยจริงๆวัตถุประสงค์
ทำเป็นแปลงพุทธเกษตร
ประมาณนั้นพุทธเกษตรได้แรงบันดาลใจไปจากมหาจุฬาของเรานี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับก็ว่าเอ๊ะ เรามีที่นา อยู่ตรงนี้เนี่ยของคุณพ่อเนี่ย เราทำนากันทุกปีทุกปีทุกปีเราก็ได้ผลผลิตอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นเราปรับลองปรับดูว่ามันอาจจะทำได้มากกว่านา
ครับ
แต่ปัญหาก็คือเรื่องของแหล่งน้ำก็เลยลองตั้งใจว่าเราจะทำแปลงเกษตรตัวนี้ให้เป็นแบบอย่างกับชุมชน
ครับ ครับ
ให้เขารู้ว่าเขาสามารถทำได้ ก็เลยขุดสระเจาะน้ำสูบน้ำลงไปอันนี้ก็ปลูกของเต็มแล้วครับอาจารย์เพราะฉะนั้นนะ
ครับ น้ำเยอะไหมครับตอนนี้
โอ้น้ำเกือบเต็มสระแล้วครับลึก 4 เมตรเลย
ผมไม่มี ไม่มีตำนานบุรีรัมย์ตามน้ำกินเหมือนเดิมนะ
อ๋อหมดยุคนั้นไปแล้วครับผม
แล้วเป็นไงครับอาจารย์หลังจากที่ทำแล้วผล สำริดเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ตอนนี้นะฮะตอนนี้ปลูกอะไรก็ขึ้นครับด้วยธรรมชาติดินของเราเนี่ย
อืม ยังไม่ตายนะ
ยังไม่มีต้นไหนตายสักต้นเลยครับอาจารย์ครับต้นไผ่ที่เป็นไผ่เศรษฐกิจไผ่ซางมนหรือว่าเป็นเรื่องของผลไม้รากไม้ส่วนใหญ่จะ
ครับ ครับ
สิ่งแรกที่คิดคือ ฉันชอบกินอะไร
อื
ฉันก็จะปลูกสิ่งนั้น
ม อืม
เริ่มต้นเลยเพราะเรามีใจรักครับอาจารย์ฉันทะ
แต่ยังผลผลิตยังไม่ออกใช่ไหม
ยังครับอาจารย์ครับตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดบ้างปลูกถั่วลิสงบ้างปลูกมะพร้าวชอบกินมะพร้าวชอบกินมะม่วงอย่างปลูกครับชอบกิน
ครับ ปีนด้วยไหมครับ
นะฮะ
มะพร้าวนี่ต้องปีนด้วยไหม
ไม่ต้องปีนครับเด็ดได้เลยครับมะพร้าวเตี้ย
อ๋อ
<laughs> น้ำหอมตอนเตี้ยๆเล็กๆใช่ไหม
ครับ อืม ต้นเตี้ยเลยครับก็ไปปลูกไว้นะครับอันนี้ก็เลี้ยงปลา
อืม ครับ
เลี้ยงอะไรไว้คือเราวัตถุประสงค์หลักๆคือจะตั้งให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรชุมชน
ปลาอะไรบ้างครับอย่าง
มีปลานิลกับปลาดุกครับ
ไม่เอาปลาอะไรนะปลาชะโดไปใส่ด้วยไหม
โอ้หมดสระพอดีครับผม
<laughs> นี่ว่า New Normal เนี่ยอันนี้ตัวอย่างของอาจารย์นะว่าวิถีชีวิตอยู่ตอนนู้นคือทำงานอยู่ที่มหาจุฬาพอช่วงจังหวะที่ทางมหาวิทยาลัยมีนโยบายในการของสับเปลี่ยนอาจารย์เข้ามาคือไม่ให้มีการเรียกว่า
ครับผม ครับ ครับ ไม่มีการ
social distancing นะ
อ่าครับผม
ก็คือให้มีเว้นระยะห่าง
ครับ
ก็สับเปลี่ยนอาจารย์สับเปลี่ยนเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงาน
ครับ
ให้ work from home ได้อาจารย์ก็ work from home จริงๆนะ
อืม ครับ
ผมฟังเสียงกบเสียงเขียดผมชอบจริงเลย บางทีก็หมามาเห่ามั่ง
<laughs>
อยู่ไอ้แค่นั้นสนุก
อ๋อ อ๋อ
ครับธรรมชาติครับ
ครับ
ก็คือเราไม่คิดเราคิดต่อยอดไปอีกหนึ่งว่าด้วยความที่เราเองก็ อยู่มหาวิทยาลัย
ครับ
ทำงานใช่ไหมครับทำงานแล้วก็บางครั้งมันก็เจอกับความเครียด มาเจอกับปัญหาต่างๆที่มันยังหาทางแก้ไขไม่ได้
ครับอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยเนาะ
การที่เราได้กลับเข้าไป ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนามันคือวิถีชีวิตของเราตั้งแต่ต้น นั้นการที่เราไปตรงนั้นเนี่ยก็ได้ไปทำเถียงนาเล็กๆมุมไว้นั่งเล่นมองดูสระน้ำมองดูสวนของเราเนี่ยมันเป็นการรีแลกซ์เป็นการผ่อนคลาย
อยากไปครับ
ฮะ
อยากไปครับ
อ๋อมีโอกาสเชิญครับผม
<laughs>
มันเป็นการรีแลกซ์ให้กับตนเองด้วยทุกครั้งที่กลับไปอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติปกติจะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วน่าจะทำงานเสาร์อาทิตย์จะมีการเรียนการสอนซึ่งอาจารย์ออยเองก็เสาร์อาทิตย์ก็
ครับ อืม
ใช่ก็อยู่
ต้องมาที่มหาจุฬา
ที่นี่ค่ะ
ต้องมาสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อถึงว่าไม่ค่อยได้เจอ
อยู่ที่นี่อยู่ใน
<laughs> ครับเราก็
อ๋ออ๋อ
ห้องเรียนค่ะ
จะมีเวลาช่วงวันจันทร์
ห้องเรียน ครับ
ซึ่งอาจจะหยุด
ผมก็อยู่ในห้องนี้ ก็เลยไม่ได้เจอครับ
อืม ครับก็วันจันทร์เรามีโอกาสเราก็จะเดินทางไปในตอนเย็นวันอาทิตย์เสร็จงานภารกิจทุกอย่างแล้วเราก็ให้คนขับรถขับพาไป
อื ม ครับ
อยู่บ้านสักวันหนึ่งคืนหนึ่งสองคืนตื่นเช้าก็ วันอังคารหรือวันพุธแล้วก็กลับมาทำงานตามปกติ
ครับ อืม
ก็จะได้เหมือนไปชาร์จพลังงานให้กับชีวิตตัวเอง
ชาร์จพลังงานชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยครับมาที่อาจารย์บ้าง
ครับผมนี่
ค่ะ
ชื่อเล่นอาจารย์อะไรนะ
อาจารย์ออยค่ะอาจารย์ออยค่ะใช่ค่ะตอนที่เกิดคุณพ่อบอกว่าน้ำมันแพง
ออยนะครับน้ำมันนะ อ๋อ โอ
ก็เลยอยากให้ลูกสาวดูแพงอาจารย์
้ อ๋อตอนนั้น
อ๋
ชื่อเป็นออย
โอ้
อ
ว่าผมก็ช่วงน้ำมันแพงแต่ทำไมผมมืดอาจารย์ทำไมสว่างอ่ะ
เราไม่ค่อยโดนแสง
โอ้
ไม่ค่อยได้สังเคราะห์แสง
โอ้ใช่อาจารย์อยู่ที่ไหนนะจังหวัด
ครับผม
อยู่จังหวัดสกลนครค่ะ
สกลนคร อำเภอ
โคกศรีสุพรรณค่ะ
โคกศรีสุพรรณ
อยู่ออกไปทางนาแกทางนครพนม
โอ้ จะเยื้องๆไปทางนครพนมแล้ว
ใช่
ครับ เป็นไงครับอาจารย์ทำไมวิถีชีวิตจากสกลนครทำไมจับพลัดจับผลูมาอยู่กรุงเทพได้เป็นไง
ก็ด้วย ไม่รู้ว่าด้วยลมอะไรพัดมาค่ะพัดมาไกลเหลือเกินคือตั้งแต่ตอนเรียนค่ะ
อื ม ครับ
ค่ะพอมาเรียน ปริญญาตรีก็มาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ปโทปเอกจนทำงานก็คือยาวเลย
ครับ ครับ
ก็คือครึ่งชีวิตอะค่ะก็คือกรุงเทพแต่ว่าดั้งเดิมแล้วก็คือเป็นคนสกลนคร
อื ม ครับ
ค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ที่นู่น
ครับ
ค่ะก็ยังว่าวเราได้อยู่เลยล่ะค่ะ
อ๋อเนี่ยภาษาสกลนครฟังเพราะนะอาจารย์นะ
เพราะครับภู
<laughs>
เป็นภาษาภูไทยภาษาย้ออะไรใช่ไหม
ไทยฟังเพราะ
ภาษาย่อค่ะภาษาย่อค่ะ
น่ะภาษาย้อเราฟังเพลินนะ ยิ่งข้ามไปทางฝั่งลาวฝั่งเวียงจันทน์ยิ่งฟังคล้ายๆกันแบบนั้นอ่ะ
อืม
ค่ะ
เวลาเราเดินทางไปยัง ก็ชอบนะ ไปฝั่งเวียงจันทน์นี่ไม่ต้องแปลกันเลยฟังกันง่าย
ค่ะ
ครับทีนี้ อาจารย์เรียนสาขาวิชาอะไรนะที่มาเรียนปริญญาตรี
ปริญญาตรีเนี่ยจบศิลปศาสตร์ค่ะวิชาเอกคือภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะแล้วก็วิชาโทคือบริหารการโรงแรม
อื ม ครับ
ส่วนปโทเนี่ยเรียนอักษรศาสตร์นะคะเรียนวิชาโทแล้วก็วิชาเอกเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเลย ส่วนปเอกเนี่ยเรียนบริหารการศึกษาค่ะจบทางด้านการสอนแล้วก็หลักสูตรค่ะ
อืม โอ้ แหม่ถึงว่าภาษาอังกฤษ ยังไม่ได้ฟังสำเนียงเลยครับอาจารย์
Right, let me introduce myself. My name is Ajahn Hathai Chanok Gomintarashat. I'm as a part-time lecturer at MCU.
ผมแปลไม่ได้
ครับ
<laughs> ก็จะก็แนะนำตัวเอง
ผมบอกเลยว่า อะไรนะวันคาคำวันคาโกทูคาโคม
ค่ะ
เอาง่ายๆเวลาเดินทางต่างประเทศนะอาจารย์เนาะ
นะคะ
อืม
แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่นะหลังจากที่เดินทางต่างประเทศบางทีก็จำเป็นต้องใช้ภาษา ผมพูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษได้อาจารย์แต่พูดจนเมื่อยมือ
อืม
<laughs> มันคิดไม่ออกมือไปก่อน
มันคิดไม่ออกเลย
มือไปก่อน
ครับ อาจารย์สมัยนี่ต้องพัฒนาภาษาอังกฤษนะเริ่มต้นนะอาจารย์นะ
ต้องจับไปเรียน
ครับ
ครับต้องจับไปเรียน
ต้องจับไปเรียน MCU 00
เริ่มต้นเลยอาจารย์สมหมายเนี่ยเป็นคนที่เดินทางเยอะมาก
ค่ะ
เป็นคนที่เดินทางไปนู่นไปนี่ต้องไปถ่ายทำรายการต้องไปเวียนเขตเวียนสงฆ์ต่างๆ40กว่าจังหวัดเนี่ยอาจารย์ไปเนี่ย ในแต่ละเส้นทางผมเชื่อว่าถ้าอาจารย์ตั้งใจจริงๆนะอาจารย์จะได้คำศัพท์ไม่ต่ำกว่า40คำต่อเที่ยว
ต่อเที่ยวนะโอ้แต่ความจำไม่ค่อยดีแล้วอาจารย์
ครับ แล้วผมช่วงที่อาตมาได้เดินทางไปต่างจังหวัดโดยมีเจ้าหน้าที่ของตัวเองเป็นคนพนักงานขับรถไปให้ด้วยเนี่ยก็ไปทำงานด้วยกันเนี่ย
ครับ
คือบางทีเราผ่านตัวเมืองเนี่ย เราจะมีป้ายคัทเอาท์ใหญ่ๆ
อ
ที่ติดไว้อย่างเช่นตึกที่มีห้องแถวมีการตาก
ื ม
ค่ะ
ผ้าอยู่เนี่ยมันจะเขียนคำว่า rent ใช่ไหมครับอาจารย์ RENT ใช่ไหม
อ่าใช่
เอ๊ะมันแปลว่าอะไรเราแปลไม่ออก
อืม
เราก็เปิด Translate
ครับ
อ๋อเราก็จำไปเรื่อยๆๆเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ได้แล้ว
อื ม
พอพาเจ้าหน้าที่ไปก็ถามคืออยาก ฝึกภาษาอังกฤษเขาด้วยฝึกเราด้วยก็ถามเขาว่าเฮ้ยคำนี้แปลว่าอะไร
ค่ะ
เขาขับรถอยู่เขาก็มีเวลาเปิด
อืม
เขาก็ไม่รู้ แล้วก็อ่ะ rent แปลว่าเช่า
อืมค่ะ
ผ่านไประยะหนึ่งประมาณสัก30นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเจอคำเดิมเราก็ถามใหม่คำนี้แปลว่าอะไร
ครับ อืม
เขาก็ยังตอบไม่ได้ยังจำไม่ได้ อ่ะเราก็บอกอ่ะแปลว่าเช่า เลยไปอีกนิดนึงเจอคำเดิมอีก เราก็ถามคำนี้แปลว่าอะไรเช่าตั้งแต่นั้นเขาก็จ
จำ
อืม
อืมย้ำคิดย้ำทำเนาะ
ย้ำคิดย้ำทำอาจารย์ภาษาอังกฤษมันต้อง practice and practice ใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ฝึกบ่อยๆ
โอ
ใช่ practice makes perfect
้
อืมสุดยอดครับ
<laughs> ท่านอาจารย์ต้องไป
คือ ในสตูดิโอของผมเนี่ยเบื้องต้นที่อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่านะอุปกรณ์เนี่ยมันมีภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ ใช
อืม
ภาษาอังกฤษอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเป็นตัวสำคัญครับในการที่จะเรียนรู้เหมือนกัน
่
อืมครับ
ในชุดตัดต่อ มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้น
ครับ
อืม
ผมใช้เวลาศึกษา1 ปี ในการที่จะจับตรงนู้นตรงนี้คำนู้นคำนี้มาดูว่าไอ้นี่มันคืออะไรต่อตรงนี้เป็นยังไง
ค่ะ
อืม
อะไรมั่ง เวลาต่อสาย30กว่าเส้นนะอาจารย์นะในชุดตัดต่อระบบเดิมนะที่
ครับ
ค่ะ
เป็นระบบ Betacam
อืม
Betacam เป็นระบบ แบบดั้งเดิมเนี่ยต่อแบบ manual เนี่ย1 ปีกับการคลำภาษาอังกฤษ
โอ้โห
อืมต้องใช้คำว่าคลำเลยเหรอคะ
คลำครับอาจารย์คลำเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าในขณะที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยเราไม่รู้คืออะไรเราต้องทดสอบไปด้วยแล้วเอาคำศัพท์นั้นมานั่งแปลด้วยเพราะ
อ่า อืม
ค่ะ
เขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษหมด
อื
อืม
ม
คู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษหมดแม้แต่
ใช่
switcher นะ
อืม
switcher มันคืออะไร
อืม
ผมก็ต้องมาเรียนรู้เหมือนกัน
แล้วคำนี้มีเป็นภาษาไทยไหมคะ switcher เนี่ย
switcher ตัวสลับภาพ
อ๋อแต่เป็นภาษา
น่า
เครื่องสลับภาพ
ไทยอาจ
ไอ้จะบอกว่า
คนอาจจะไม่
อาจารย์สมัยไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ถูกนะ
อ๋อเขา
เพราะอาจารย์สมัยได้ใช้ภาษาอังกฤษทุกวันนะ
ใช่
เออ
<laughs> ในรูปแบบของท่านเอง
ไม่ใช่ใช่
อ่าใช่ไหมครับ
ทีนี้ต้องถามอาจารย์เดี๋ยวตกลงใครเป็นวิทยากรเนี่ย เดี๋ยวงง คือ ต้องถามอาจารย์ว่าทำไมถึงสนใจเรียนภาษาอังกฤษเพราะอะไร
เพราะไม่ได้คิดว่าจะต้องเรียนเพื่อจะต้องไปสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนเพื่อเราอยากรู้อะค่ะเราอยากรู้เราอยากไปท่องเที่ยวเราอยากมองอยากทราบว่าเฮ้ยคนต่างชาติเขาคิดอะไรมี
ครับ อืม
เขารู้สึกอย่างไรอย่างเงี้ยเราต้องแต่ก่อนที่จะเข้าถึงเขาได้อะมันต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปไงก็เลยเอ้ย
ครับ
ถ้างั้นเราใช้ภาษาบอกว่าเป็นเครื่องมือในการแบบไขกุญแจนั่นไขกุญแจไปเพื่อจะเปิดโลกของเราให้กว้างมากขึ้นโลกของเราไม่ได้มีแค่แบบ ของแค่มจร
ครับ
ของแค่ในกรุงเทพของแค่ในประเทศไทยมันคือทั้งโลกอะค่ะแล้วเราอยากรู้อยากเห็นอะเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะคะอาจารย์ก็เอ้ยก็อยากรู้อะ
ครับ
แล้วในเมื่อภาษาไทยบางอย่างค่ะภาษาไทยเราไม่ได้มีที่บอกเป็น switcher อย่างเงี้ยก็คงจะมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วไทยค่อยมาบัญญัติแต่ว่าเราจะต้องรอให้คนอื่นมาแปลมาบัญญัติคำศัพท์ให้เราเหรอสู้เราเอาตัวเราออกไปเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ค่ะเปิดใจให้กว้างแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอ่ะมันมีความสนุกมันมีความท้าทายอยู่ในตัวก็เลยชอบภาษา
ครับ ครับใช่ครับ อื มชอบความท้าทาย
ใช่ใช่
บางทีมันตื่นเต้นนะอาจารย์ว่าบางทีเราไปต่างประเทศนี่โอ้โหผมตื่นเต้นนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าใครจะมาถามอะไรมั่ง
อืม
อย่ามาถามฉันนะมาเลย
ต้องติดป้ายไงอาจารย์ do not disturb คือแบบว่าห้ามรบกวน
อืม อื
เวลาไป
อืม
ม
ไม่ต้องไปต่างประเทศครับอาจารย์ครับอาจารย์แค่เดินไปตามท่าเรือตามแหล่งที่มีฝรั่ง
ครับ ไม่ต้องไปไหนไกลอาจารย์ที่นี่
ครับที่นี่
เออ
ใน
ก็ได้ครับ
ทีนี้นิสิต
จุฬานี่
คืออาจารย์
เยอะแยะใช่ไหม
นิสิต
สังเกตว่า
นิสิตต่างชาติใช่
นานาชาติใช่ครับ
มีชาวต่างชาติเขาจะถือแผนที่อยู่แผ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ไหมคะ
อาจารย์จะคิดยังไงมันจะมาถามฉันหรือเปล่า
อืม <laughs>
กังวลไหมอาจารย์
แต่ก่อนอยู่วัดมหาธาตุเจอประจำครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
เจอประจำเลยคือเขามาถามว่าจะไปตรงไหนเอ๊ะเราจะบอกว่าไงดีนะไปซ้ายไปขวาวนซ้ายวนขวาเราบอกภาษาไทยก็ถูกผมถึงบอกว่าพูดภาษาอังกฤษจนเมื่อยมือไง
เราจะตอบยังไง
อ๋อใช่ไหมใช้มือ
อืม
ใช่ใช้มือ
เอา
ครับทุกวันนี้
ไม่รู้ว่าต่างชาติคนนั้นถึงหรือยัง
ก็ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ครับมัน
ยังใช้อยู่
วัจนภาษาและอวัจนภาษาไปคู่กันครับอาจารย์ครับผม
ครับคือตอนเด็กๆนี่ไม่ชอบเหมือนกันนะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆที่อยู่บุรีรัมย์ตามน้ำกินเนี่ยภาษาอังกฤษนะใครอย่ามาพูดใกล้ๆนะไม่ชอบเลยนะ
อืม
This is chair ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเพราะว่าอะไรคะกลัวคุณครูหรือว่าอะไรหรือว่า
ไม่ใช่มันรู้สึกมัน idiot ยังไงก็ไม่รู้อะ
มันอีเดียด <laughs> อุ้ยเป็นภาษาแบบว่าอีเดียด
อืม
ใช่มันไม่ชอบเลยอาจารย์ไม่ชอบคือมันไม่ชอบ
มันไม่ชอบเลยใช่ไหมฝรั่งนี่กลัวเลยไหมคะหรือว่า
<coughs> ไม่กลัวครับแต่ว่ามันไม่ชอบ
ไม่กลัวแต่ไม่คุยด้วย
ไม่คุยด้วยเพราะเราคุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้วตอนนั้นครับ
อ๋อ
อืมมีความกังวลั
มันก็ก งวล
กลัวจะตอบไม่ได้
ใช่เนี่ยก็คือเป็นแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของคนไทยทุกคนที่จะกังวล
ครับ แต่
ครับ
อย่างนี้อยู่แล้ว
พอมาเรียนระดับมัธยม ปรากฏว่าอาจารย์ที่สอนพิเศษ เป็นอาจารย์ภาษาอาจารย์ที่มาจากต่างชาติทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
บดีอุดมศึกษาอาจารย์ ต้องมาเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
มันจำเป็นต้องเรียน
ครับ
จำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษแล้วที่สำคัญอยากรู้ภาษาอังกฤษพาอาจารย์ไปเที่ยว
อืม
สิงห์บุรีมั่งชัยนาทมั่งเหมารถตู้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเหมารถตู้
อืม ครับ
อาจารย์ชาวต่างชาติที่มาจากต่างชาติเป็นอาสาสมัคร
อ่าเป็นครู
อาจารย์
คุย
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนอะไร
อาจารย์
อาจารย์
อย่างนี้ใช่ไหม
แลกเปลี่ยนใช่
แลกเปลี่ยน
คะอาจารย์แลกเปลี่ยน
เขามาสอนเราเราก็พาเขาเที่ยวคุยกับเขามั่งรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ไปกับเขาอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยชอบ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษพอมาเรียนระดับปริญญาตรี จึงตัดสินใจเรียนเอกภาษาอังกฤษเหมือนกันผมเรียนเอกภาษาอังกฤษพอดี
อืม อ๋อนี่เอกภาษาอังกฤษ
ครับเอกภาษาอังกฤษ
อ๋อค่ะค่ะ
เอกภาษาคณะมนุษยศาสตร์มหาจุฬาแต่เราก็ใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่า คือปัญหาเรื่องศัพท์ในอาจารย์
อื
เนี่ย
อ๋อ
ม
ปัญหาว่าวิธีการเรียนที่จำศัพท์ได้หรือทำให้ รู้ว่าจะต้องพูดอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์ใช้วิธีแบบไหน
ตาดูหูฟังปากพูดค่ะก็คือว่าอะไรตาเราดูว่าสมมุตินะคะอาจารย์บอกมองว่าอันนี้คือดอกไม้เนาะ
อืม ครับ
เราอย่าจำว่ามันคือดอกไม้อะค่ะให้มองว่ามี concept ของการที่มีกลีบมีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือดอกไม้นะอย่าจำภาษาไทยว่าคือดอกไม้นี่คือตาดูแล้วหูก็คือฟังปากพูดก็คือปากเราออกเสียงว่า
ครับ
flower flower หูก็ฟังคำนี้ไปด้วยอะค่ะเราก็จะจำว่า concept ตรงเนี้ยมันคือดอกไม้อย่าไปคิดว่าจะต้องท่องว่า แปลไทยเป็นอังกฤษก่อนเพราะคนไทยจะมองว่าจะต้องแปลให้ได้
อันดับแรกคือมันอ่านไม่ถูกสิครับ
ก็คืออันนี้ต้องเรียน phonics ต้องกลับไปย้อนไปถึงเรื่องการออกเสียง
อืม ครับ จึงมีคำหนึ่งนะ
แล้วก็การสะกดคำอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีคำหนึ่งในคอมพิวเตอร์นะอาจารย์นะมีคำหนึ่งในคอมพิวเตอร์นะคำว่า
ค่ะ
set up
ค่ะ
set up แปลว่าติดตั้งใช่ไหม
ครับอาจารย์อ่าน
ใช่ค่ะ
set up
เป็นอะไรอ่านเป็นเซตุปอ๋อ
เซตุบ <laughs> เอาเป็นเซตุบ
<laughs> ก็มีเมื่อวานนี้มีนิสิตท่านหนึ่งให้
ครับ
present ของไม่เอ่ยที่ละกันนะคะก็คำว่าอ่ะ
ครับ
เราอาจารย์จะทดสอบนะทดสอบนะคะ UNTIL ออกเสียงว่าอะไรคะ UNTIL
Until
until ท่านอาจารย์สมหมายว่า
อ๋ อยูทิวเหรอ
<laughs> เมื่อวานนี้นิสิตออกเสียงว่าอุ่นอิว
นี่
แล้วก็นั่งพยายามนึกอยู่นะกั้นหัวเราะเลยนะคะเขา present อยู่แบบเขาตั้งใจมากตั้ง
ชัดเจนเลยนะ
ครับ
อุ่นอิวก็ อ๋อแล้วก็มาบอกทีหลังอ๋อคำว่า until
ครับ
ค่ะ
อืม
บางคำมันเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันอย่างเช่นคำว่าไมเคิล กับมิเชลอะไรอย่างเงี้ย
มิคาเอลมิเช
อืมมิเชล
มิ
ล
ไมเคิล
เชลบัลลัก่
ใช
อื
ค่ะ
ไมเคิลแจ็คสันอะไรเห็นไหมฮะ
ม ครับอย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษเลยอาจารย์ภาษาไทยนี่
ครับใช่ครับ
โอ้ยมันก็พลิกแพลงเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม
อืมอย่างอาจารย์อย่างคราวที่แล้วผมก็คุยอยู่ว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ท่านตาไม่ค่อยดีใช่ไหม
ครับ
คือน้ำตาท่านจะน้อยมันแห้งประจำต้องใช้น้ำตาเทียม
อืม
อืมอืม
อืม
อาจารย์ก็บอกว่า ผ่านมาตรงโรงพยาบาลนวนครเนี่ยแวะซื้อน้ำตาเทียมมาหน่อยผมฟังเป็นน้ำตาลเทียม
อื
โอ้ในรถ
อืมเออ
ม
ผมมีเยอะผม
นี่ภาษาไทย
ก็ยกให้ทั้งกล่องเลยอาจารย์บอกอู้มันไม่ใช่
ครับนี่คือ
ท่านตาหวานเลยนะเขานี่
มัน โอ้
มันเป็นปัญหาโดยภาพรวมนะอาจารย์นะ
ครับ การสื่อสาร
ค่ะ
ในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษก็คือการออกเสียง
ใช่ ใช่
อันนี้นี่สำคัญมาก
ใช่การออกเสียงการอ่าน
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องของระบบการศึกษานะคะถ้าเกิดเรื่องตั้งแต่บอกการสะกดคำหรือการอ่านเนี่ยมันต้องเป็นตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
เริ่มตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษแรกๆเลยอะค่ะมันต้องมีระบบที่ถูกต้อง
ครับ
ครับ
อืม
ก่อนแล้วพอโตขึ้นมาเราค่อยซึมซับแล้วก็มองว่าภาษาอังกฤษมันรอบตัวเราแต่ว่าอย่าไปอายที่จะพูด
อืม
ครับ
อย่าไปกลัวชาวต่างชาติเนี่ยว่าคนเหมือนเราเนี่ยแหละอะไร
อาย
อืม
เงี้ย
ครูไม่รู้วิชาใช่ไหม
ครับ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นต้องพกดิกชันนารีแบบดิ้นได้
โอ้เดี๋ยวนี้มันอยู่ใน
ในมือถือ
มือถืออยู่
มือถือใช่
แล้ว
แล้วครับแล้วครับ
แต่ก่อนอาจารย์อะไรนะที่เคยสอนผมว่าต้องพกดิกชันนารีแบบดิ้นได้อะไรเปล่าท่านมีเมียชาวต่างชาติ
โอ
มีเว้ลาจำกัดเนี่ยแป๊บเดียวเลยหมดเวลาแล้ว
อืม
อาจารย์สรุปสุดท้ายนิดหนึ่งว่าในวิถีชีวิตที่ความเป็นอยู่ทุกวันนี้ใช้หลักธรรมหลักอะไรในการอยู่ในชีวิต ประจำวันเพื่อให้มีความสุขแล้วก็ใช้หลักความรู้จากการเรียนการสอนภาษาอังกฤษมาใช้อย่างไรบ้าง
เรื่องของหลักธรรมอาจารย์อาจจะตอบไม่ค่อยได้อะนะคะแต่ว่าหลักความคิดก็คือ
ครับ
อยากให้ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเปิดใจให้กว้างทุกอย่างมีทั้ง มี both positive and negative ก็คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะมันลองมองหาข้อดีแล้วก็ให้เจอแล้วก็ชื่นชมกับข้อดีนั้นๆนะข้อเสียให้เราก็ทราบไว้ว่ามีข้อเสียแต่เราก็คือมองข้ามไม่ต้องไปให้ความรู้สึกว่าจะต้องรู้สึกว่าเอ้ยมันแย่มัน ลำบากมากชีวิตอะไรไม่ใช่อย่างนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะไม่ใช่แค่ทุกท่านที่ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราที่เผชิญแต่เป็นทั้งโลกทั้งใบเนี้ยค่ะมันคือ new normal เราก็แค่ยอมรับกับความผิดการความปกติใหม่เท่านั้นเองค่ะมองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
ครับค่อยๆคืบคลานขยับเปลี่ยนจะ
ครับอาจารย์ท่านพูดเรื่องไตรลักษณ์โดยที่อาจารย์อาจจะไม่ทราบไม่
ไม่รู้ตัว
ไม่ทราบว่าคืออะไร
รู้ตัว นะครับ
อนิจจังทุกขัง
อาจจะใช้คำศัพท์ไม่ถูกต้อง
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้
อนัตตา
อ๋อค่ะ
เราต้องปรับสภาพแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
โอเคสาธุ
ท่านอาจารย์ครับสรุปสุดท้ายครับ ปลาตายหมดหรือยัง
<laughs> คือ มันเป็นสิ่งที่เรา อยากตอบแทนสังคม
ครับ
โดยเฉพาะเริ่มต้นที่ชุมชนจากที่เราได้เป็นเด็กวัดเป็นเณรน้อยบิณฑบาตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งใดที่เราจะสร้างได้ก็คือเราอยากจะพัฒนา ศาสนสถานวัดวาอารามที่เราเคยอยู่อาศัยแล้วก็ชุมชนวิถีชีวิตชุมชนให้ปรับเปลี่ยนให้เขามี อะไรสร้างคุณค่าให้กับชีวิตสร้างรายได้สร้างอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเราคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในตัวเรามันเปลี่ยนแปลงได้เสมอเราเห็นได้ชัดก็คือ อยู่ๆโควิดก็ลงมาตูม โรงงานปิดบริษัทปิดทุกคนต้องกลับไปอยู่บ้านอยู่กรุงเทพค้าขายไม่ได้ทำอะไรไม่ได้กลับไปอยู่บ้านทำอะไรต่อต้องหาอะไรทำนี่คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับ ท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมทุกคนก็คือ เราต้องไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้เริ่มจากสิ่งที่เรารักเหมือนเราพูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่ ภาษาอังกฤษใครๆก็ไม่อยากจะเรียนใครๆก็เบื่อใครๆก็ไม่ชอบเริ่มต้นเลย ความจำเป็นก่อน เมื่อความจำเป็นมันก็เข้ามาเราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยาก เมื่อไม่ยากเราก็เกิดอยากที่จะเรียนรู้เรามีความรู้สึกว่าชอบภาษาอังกฤษละ เริ่มพัฒนาเริ่มใส่ใจ ขึ้นเรื่อยๆฝึกฝนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เอามาทบทวนอยู่ตลอดเวลานั่นคือหลักการทางพุทธศาสนา
ครับ
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ชอบ ใส่ใจตั้งใจแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาครับอาจารย์นี่คือเราสามารถ
สุดท้ายไม่ต้องบังคับ
ไม่ต้องบังคับแล้วเราสามารถที่จะเอาหลักเหล่านี้เอาหลักคำทางพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตการเรียนการสอนหรือเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆได้มากมายเลยครับพุทธศาสนาเรา
ครับเอาละครับแหมสุดยอดครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ
เห็นแป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้ว
เจริญพร <laughs>
สละเวลามาไหนๆมาแล้วก็ให้คุ้มนะครับ
ครับผม
ทีมงานมาแล้วก็ต้องให้คุ้มครับขอบพระคุณท่านอาจารย์วิสิทธิ์คุณหรือท่านอาจารย์ชัยอย่างสูงครับและขอบคุณท่านอาจารย์ดร.หทัยชนกขอบคุณอย่างสูงครับ
เจริญพร
ค่ะ
มาที่นี่แล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมบ้างนะครับมาพูดภาษาอังกฤษให้พวกทีมงานผมฟังมั่ง
ยินดีค่ะยินดีมากๆเลย
จะได้พัฒนาทักษะจะได้ใส่ใจเรียนหน่อยถ้าไม่งั้น
ค่ะ
ไม่รู้อะไรเปิดคู่มือคืออะไรไม่อ่านคู่มือ ต้องพี่ตรงนี้หมายถึงอะไรทำยังไงเนี่ยเพราะนั้นก็ต้
ค่ะ
ต้องเปิดภาษาอังกฤษสำหรับนักประชาสัมพันธ์แล้วนะ
องเปิดอย่างนี้
อ๋อค่ะเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ครับต้องอย่างนี้เลยครับ
เฉพาะเลยครับ
ขอบคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับผมดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือประสบการณ์ตรงที่เราจะได้จากการศึกษาจากการที่วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปถ้าหากว่าเราไม่มีอะไรที่มันใส่ใจจริงๆไม่สนใจจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเรามันก็เหมือนกับชีวิตที่ มีแค่ลมหายใจอยู่แต่ถ้าเราใส่ใจในการที่จะพัฒนาปรับปรุงตนเองทุกอย่างสามารถที่จะพัฒนาได้ต่ออะไรต่ออะไรจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตามวิถีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามแต่จิตใจที่สำคัญคือจะต้องรู้ว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงนั้นมันเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติเรายอมรับให้ได้เราก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขครับวันนี้หมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สาดส่องสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วใน นคราและป่า